อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Creature of Sonaria กันบ้างนะครับเพื่อนๆก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria ที่จะทำการอัปเดตเข้ามาภายในเกมเนี่ยนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามีตัวละครใหม่นะครับเพื่อนๆที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่มีมิติใหม่นะครับเพื่อนๆหรือว่าระบบใหม่ๆเนี่ยนะครับให้เราได้เล่นกันอีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันนะว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยนะครับทางเกมหรือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจะใส่อะไรเพิ่มเข้ามาให้เราบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะทำการอัปเดตนะครับทุกๆวันเสาร์เวลาประมาณตีห้านะครับถึง สิบโมงเช้านั่นเองก็คือการอัปเดตเนี่ยนะครับจะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมี Creature นะครับเพื่อนๆเข้ามาใหม่สองตัวนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครใหม่นี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวละครที่มีคล้ายๆกับระบบใหม่หรือว่า skill ใหม่นะครับให้เราสามารถที่จะนำมาเล่นกันได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีในส่วนของการปรับปรุงนะครับตัว title หรือว่าตัวฉายาเนี่ยนะครับที่เรามีแล้วให้มีลูกเล่นนะครับหรือว่าความสวยงามเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละหัวข้อเลยละกันนะครับสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆที่จะเป็นการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้ภายในเกม Creature of Sonaria นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่นะครับเพื่อนๆโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับสองตัวด้วยกันนั่นเองนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Mag'Masta นั่นเองนะครับโดยเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งในตัวละครใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Creature of Sonaria ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะโดยเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะถูกเพิ่มเข้ามานะครับให้เป็นตัวละครนะครับที่อยู่ในเงื่อนไขของ Flight Artifact นั่นเองนะครับถ้าใครที่ไม่รู้จัก Flight Artifact หรือว่ายังไม่คุ้นหูเนี่ยนะครับให้นึกไปถึงเจ้าทอเชรุกนั่นเองนะครับหรือว่าเจ้านกเทเลเบิร์ดไฟของเรานั่นเองนะครับโดยเจ้า Mag'Masta นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในร้านค้า Artifact ให้อยู่ในเงื่อนไขของ Flight Artifact นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขในการลดราคาของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะมีเงื่อนไขก็คือให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้เจ้าตัว Flight Artifact นะครับแล้วก็ Artifact อีกอันหนึ่งที่เป็น Artifact ไฟเนี่ยนะครับในการลดราคานะครับเช่นเดียวกับเจ้าทอเชรุกเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่ยังมี Flight Artifact อยู่เนี่ยนะครับแล้วยังไม่ได้ใช้ไปกับเจ้าทอเชรุกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำมาใช้กับเจ้า Mag'Masta ได้ เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะฟาร์มเจ้าตัวไฟ artifact นะครับหรือว่า artifact แห่งไฟเพื่อรอนะครับเพื่อนๆเจ้า Mag'Masta แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้กับเจ้า Mag'Masta ได้เช่นกันนะหลังจากที่เจ้า Mag'Masta เนี่ยอัปเดตเข้ามาภายในเกมแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับที่มีลักษณะตัวเนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆกับภูเขาไฟนั่นเองนะฮะซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายคลึงนะครับกับสลาแมนเดอร์หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานในโลกแห่งความเป็นจริงของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็จะถูกตกแต่งนะครับหรือว่าออกแบบให้อยู่ในธีมของภูเขาไฟอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้า Mag'Masta ที่มีลักษณะเป็นภูเขาไฟหรือว่าเป็นลาวาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่า skill หรือว่า ability ต่างๆของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะเป็น ability นะครับหรือว่าความสามารถที่เกี่ยวข้องนะครับกับไฟนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยสามารถที่จะโจมตีศัตรูและทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟได้อย่างแน่นอนนะครับดีไม่ดีเจ้า Mag'Masta อาจจะพ่น breath หรือว่าพ่นลมหายใจที่เป็นลมหายใจแห่งไฟได้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะถูกจัดนะครับให้เป็น creature ที่อยู่ใน tier ห้านั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแถมยังเป็น creature นะครับประเภท carnivore หรือว่าตัวกินเนื้อด้วยนั่นเองนะครับโดยขนาดตัวของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะมีขนาดตัวเนี่ยนะครับเท่านะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเจ้า Ador Warden เลยนะก็จะเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าความยาวของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะมีความยาวพอๆกับเจ้าอิสตาจัวเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าเจ้าแมกมาหรือว่าตัว limited ที่เราเนี่ยนะครับคุ้นชินกันเป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับก็จะได้ว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็เป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนั่นเองนะครับบวกกับยังเป็น creature ที่อยู่ใน tier ห้านะแล้วก็ spoil ไว้ก่อนเลยนะว่าพลังโจมตีของเจ้า Mag'Masta เนี่ยค่อนข้างที่จะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงหลังจากที่ทางเจ้า Mag'Masta อัปเดตเข้ามาภายในเกมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหรือว่ารีวิวของเจ้า Mag'Masta กันอีกทีหนึ่งละกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะเป็นตัวละครใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้หรือว่าประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ย spoil ไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็มีผู้เล่นหลายๆคนนะให้ความสนใจกับเจ้า creature ตัวนี้แบบค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าหลังจากที่อัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครนะครับที่เป็นที่ต้องการของทางตลาดหรือว่าทางผู้เล่นอย่างมากๆแน่นอนเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Menace นั่นเองนะครับถ้าออกเสียงผิดหรือว่าอ่านชื่อผิดนะต้องขออภัยด้วยนะโดยเจ้า Menace เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับอีกหนึ่งตัวละครที่จะอัปเดตเข้ามานะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะโดยรูปร่างหน้าตาของเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับคล้ายคลึงกับลูกสุนัขนะครับเพื่อนๆมีหน้าตาที่ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยขนาดตัวของเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็จะได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบเท่าหรือว่านำขนาดตัวไปเปรียบเทียบกับ creature ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะมีขนาดตัวเนี่ยนะครับที่เทียบเท่านะครับกับเจ้า วีวิกอะไรทำนองนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ก็จะมีขนาดตัวที่สั้นกว่า วีวิกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆเจ้า Menace เนี่ยนะครับดูเผินๆแล้วเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักใช่ไหมครับเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเนี่ยนะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาให้เป็น creature นะครับที่อยู่ในตู้ plushie กาชาใช่ไหมหรือว่าตู้แห่งตุ๊กตาที่มี creature หน้าตาน่ารักน่ารักเนี่ยนะครับอยู่ในตู้ใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่ามีสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน เพราะว่าเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับเพื่อนๆที่อัปเดตเข้ามานะครับในตู้ Death Gacha นั่นเองนะครับฟังไม่ผิดนะเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อัปเดตเข้ามาในตู้ Death Gacha หรือว่าตู้กาชาแห่งความตายนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่านะครับเจ้า Menace เนี่ยนะครับเบื้องหลังหน้าตาน่ารักของมันเนี่ยนะครับจะมีความน่ากลัวหรือว่าความน่าพิศวงเนี่ยนะครับซ่อนอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Menace เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นลูกสุนัขตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มีหน้าตาเนี่ยนะครับคล้ายคลึงกับเอเลี่ยนหรือว่าอสูรกายนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้าอสูรกายตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีความคิดนะครับเพื่อนๆหรือว่ากลยุทธ์ในการล่าเหยื่อที่ค่อนข้างฉลาดนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเนี่ยนะครับจะซ่อนนะครับความน่ากลัวหรือว่าความดุร้ายของมันเนี่ยนะครับเอาไว้ภายใต้รูปลักษณ์นะครับของลูกสุนัขที่มีหน้าตาน่ารักนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากมีศัตรูเนี่ยที่เข้ามาใกล้เจ้า Menace แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลายร่างนะครับเป็นอสูรกายนะครับเพื่อนๆที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่น่ากลัวมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำการเขมือบเหยื่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Menace เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่อัปเดตเข้ามาในตู้ Death Gacha หรือว่าตู้กาชาแห่งความตายนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้า Menace เนี่ยนะครับจะจัดอยู่ใน creature ที่มี tier สองเพียงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจะเป็น creature อยู่ในประเภท carnivore หรือว่าประเภทกินเนื้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเงื่อนไขในการกลายร่างของเจ้า Menace เนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเงื่อนไขในการกลายร่างของมันเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบ skill หรือว่ามาในรูปแบบเอ่อกลายร่างในตอนกลางคืนหรือว่ายังไงเนี่ยตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้ทางเจ้า Menace เนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามาภายในเกมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเพื่อนๆรายละเอียดของเจ้า creature ตัวนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมจะมารีบรีวิวนะครับเจ้า Menace ให้เป็นตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเราจะได้รู้นะครับรายละเอียดของเจ้า creature ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็น creature หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆที่ค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็มีระบบใหม่ๆเนี่ยให้เราสามารถที่จะนำมาเล่นกันได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างน่าสนใจนะและผมคิดว่าเจ้า Menace เนี่ยนะครับน่าจะเป็นที่ต้องการของผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับหากสนใจเจ้า Menace เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปฟาร์มนะครับเจ้าตัว Death Gacha Token หรือว่าเหรียญกาชานะครับแห่งความตายรอเอาไว้ได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่เจ้า Menace อัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เจ้าเหรียญโทเค็นนะครับกาชาแห่งความตายหรือว่า Death Gacha Token เนี่ยนะครับในการสุ่มตู้ Death Gacha เพื่อลุ้นรับเจ้า Menace ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการฟาร์มหรือว่าวิธีการหาเจ้าตัว Death Gacha Token อันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับสอนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะย้อนไปดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ได้จัดทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของการปรับปรุงนะครับตัว title หรือว่า ตัวฉายานั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ใช่ไหมว่าเจ้าตัว title หรือว่าตัวฉายาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันมีสีสันนะครับหรือว่ารูปแบบที่ค่อนข้างที่จะจืดชืดหรือว่าจืดจางมากๆเลยนั่นเองใช่ไหมครับเพื่อนซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็จะทำการนะครับจัดหรือว่าปรับปรุงเจ้าตัว title นี้เนี่ยนะครับแบบใหม่ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จะมีการไล่สีนะครับเพื่อนๆหรือว่าทำสีตัวหนังสือนะครับของตัว title ใหม่ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการสวมใส่ตัว title นั้นๆไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ชื่อของเพื่อนๆเนี่ยนะครับหรือว่าตัว title ที่อยู่หน้าชื่อของเพื่อนๆเนี่ยนะครับเปล่งประกายหรือว่าทำให้ชื่อของเพื่อนๆเนี่ยนะครับสวยงามได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการเอาใจใส่ผู้เล่นในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสำหรับตัว title อันนี้ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับได้ทำการปรับปรุงทำใหม่นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตของสัปดาห์นี้ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับจะทำการใส่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกแล้วนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับเพื่อนๆของการอัปเดตในสัปดาห์นี้กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านไว้ท้ายคลิปนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น creature exclusive หรือว่า creature ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนั่นเองนะครับทางเราก็มี creature สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะครับมากกว่า ร้อย สายพันธุ์ให้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปจับจ่ายใช้สอยภายในเกมได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถแชทเข้าไปที่เพจได้เลยนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ